สวัสดีครับ สวัสดี FC พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ช่องบัญชาแทรคเตอร์นะครับ หรือว่าแฟนเพจรถไถมือสองอำเภอวังยาง จังหวัดนครพนม หรือช่องทาง TikTok รถไถเดสะนะครับ เช้ามื้อนี้นะครับ วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ มีรถเข้าใหม่นะครับ มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านได้รับชมนะครับ เป็นคูโบต้า L5018DT รถจดทะเบียนปี 63 นะครับ รถคันนี้เพิ่งไปปิดงวดมา รถคุณครูนะครับ อยู่ที่สกลนครนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ รอเล่มอีก 45 วันนะครับ รถจดทะเบียนปี 63 นะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ คันนี้ก็ได้อุปกรณ์ 3 ชิ้นคือเก่านะครับ ที่นี่เน้นอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ รถปี 63 ชั่วโมงทำงานอยู่ 1,605 ชั่วโมงนะครับ ท่อนคลัตช์เครื่องเกียร์อะไรเดิม FC สอบถามเข้ามาบ่อยนะครับ ว่ามี 50 แรงบ่ หากก็ได้เข้ามานะครับ สนใจก็แวะมาเบิ่งมาชมได้นะครับนะ อยู่ที่อำเภอวังยาง จังหวัดนครพนมนะครับ นี่นะครับ โรตารี่เพิ่น RX 183 นะครับ ใบยังเหลือหลายนะครับ ด้านท้ายนะครับ ยางยังเหลือหลายนะครับ มาพร้อมผานพรวนตัวนี้นะครับ DH246 คันนี้นะครับราคา 455,000 บาทนะครับ ราคาต่อรองคุยกันได้นะครับสนใจก็แวะมาเบิ่งมาชมได้นะครับอยู่ที่อำเภอวังยางจังหวัดนครพนม สอบถามเพิ่มเติม 0988145187 นะครับ รถสวยนะครับ สนใจก็แวะมาชมได้ที่อำเภอวังยาง จังหวัดนครพนมนะครับ โทร 0988145187 นะครับ